สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา อยู่ตลาดสดช่องจอมพี่น้อง เสาร์วันที่วันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องวันอังคารพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตลาดช่องจอมตลาดสดตลาดของปลาตลาดเขมรเพิ่นมีหยังแหน่ มาสิ
ได้เลยแม่
เบิ่งครับเบิ่งคนบุญบันบุญบันบุญบัน ดูไปพี่น้องไปเบิ่งไปติดตามกัน มื้อนี้ก็สิมีหนูเด้อพี่น้อง
เจ็บตาลายตลอดเลย
หนู หนู
ไม่มีของลายเลย
ของเยอะเพิ่นว่าจังซี่เออเออ
ไม่มีของให้ลาย
เออ
โลเจ็ดไอ หกโลเจ็ด
อืมเป็นหนูเด้อพี่น้องเป็นหนู นี่เป็นปลาขาวปลาขาวที่เพิ่นแบ้หัวไว้พี่น้อง เป็นหนู
ปลากระแยงโลเท่าไหร่ครับพี่ทำแล้วนะ
ไหนครับ
นั่นน่ะ
ปลากระแยง
อ๋อนี่บอกปลากระแยงหกสิบ
หกสิบพี่น้อง
ครับทำเสร็จเรียบร้อยเอาไปล้าง
เอาไป
ต้มแกงได้เลย
ต้มแกงเลยเลย เป็นหอยเด้อพี่น้อง เป็นหอยเป็นหวายพี่น้องเป็นหวาย เป็นหวาย นี่ก็จะเป็นปลาแบปลาปลาซิ่วเด้อพี่น้องปลาปลาซิ่วปลาแก้ว กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง มื้อนี้เป็นของบ่ค่อยหลายไหมพี่น้อง ใกล้สิสิ้นเดือนมั้ของบ่ค่อยหลายปานใด
ปั๊บ ปั๊บ ยี่สิบห้า
เป็นปลารสพี่น้อง ปลารสจัมโบ้ มันก็จะเป็นไอ เป็นหอยเนอะพี่น้อง ข้างผมก็จะเป็นปลาซิวเป็นกุ้งอยู่ทั้งรถพุ่นทั้งรถพุ่นพี่น้อง
อันนี้ นางมันทอง
อืม
ไปอันนี้เยอะเลย
จดกันพี่น้อง
เอาไปเรียก
เป็นบักบกเด้อพี่น้อง
เมืองกับปลารสอันนี้
นี่บกอันนี้เป็นหอยโอ้เป็นเห็ดมันว่า บ่มันก็ พ่อหอยทั้งคุณก็เลยเอิ้นหอยเห็ดเห็ดกระด้างเห็ดแห้ง มันก็เป็น เป็นพวกหอยเนาะพี่น้องหอยหลายหอยหน้า หอยหน้าหลาย หอยหน้าเป็นเป็น หอยจูบหอยหน้าผสมกันพี่น้อง ไปพี่น้องมื้อนี้มีปูเด้อพี่น้อง มีปูพี่น้อง มีปูมีปูปูตายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหนูพี่น้องหนูหนูหนู นี่เป็นใส่ปลาเด้อพี่น้อง เป็นหนูนี่สลายพี่น้อง เป็นปลาไหล ฤดูกาลมันก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยพี่น้องมันก็จะไอ หลังจากปลารดหลายๆก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น หนูหลายพี่น้อง มันก็จะสับสนไปเรื่อยเป็นของปลาก็จะออกมาไปเรื่อย เมื่อนี้ปลารดน้อยพี่น้อง ปลารดน้อย ปลารดบ่ค่อยมีมื้อนี้ เป็นของน้อยๆพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องอยากซื้ออยากขายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมว่าวันก็สิบอกอยู่ทุกหอยที่หลายพี่น้องหอยเต็มรถเลยพุ่น หอยหน้าหอยจูบที่หลาย พี่น้องที่ซื้อที่ขายพี่น้องแวะเข้ามาตลาดหลังโลตัสพี่น้องหลังโลตัสตรงข้ามกับเซเว่นพี่น้อง ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อเพิ่นขายอยู่นี่เป็นของเขมรล้วนๆพี่น้องเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเฮาประเทศของกัมพูชาล้วนๆเพิ่นออกมาขามา เพิ่นเอามาขายอยู่หม่องนี้พี่น้อง เป็นตลาดกว้างๆหม่องจอดรถก็สะดวกสบายพี่น้องว่างๆก็เข้ามาเบิ่งมาสอบถามเบิ่งกับแม่ค้าโดยตรงเลย อืมแม่ค้าโดยตรงนี่เพิ่นก็เว้าไทยได้หมดพี่น้องแม่ค้างามเพิ่นก็เว้าไทยได้เลย เขาถามยังเพิ่นก็บอกหมดแหละแต่ว่า เพิ่นที่บ่ค่อยบอกก็บ่าวบรรณ์ไปไหนเพิ่นเห็นพ่อรู้ <laughs> เพิ่นว่ามันบ่าวบรรณ์ ใช่เป็นหยังบ่เพิ่นว่า <laughs> เอาไปพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ่นเหมือนกันนะไปเบิ่งทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีปลาลด มีแต่ปลาเสี่ยมหลาย ปลาเสี่ยมกุ้งหลายพี่น้อง ไปพี่น้องมื้อนี้ของเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ คลิปนี้ก็คลิปตลาดช่องจอมคลิปสั้นของไม่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้แล้วพี่น้อง อก ฝากไว้สำนีแล้วพี่น้องเด้อ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ